อ่า
저도 very
Oh chicken
아니 my my 피우카 피우 real 피우카 아니 color color tattoo you don't know color tattoo.
เดี๋ยวพี่ทุกคนนะ อ่า very cool. <laughs> I'm scared, I'm scared.
Wait,
I'm scared you chicken, I'm scared.
yeah.
โอ้พี่เมย์ขอบคุณนะครับพี่มี่ขอบคุณครับรักพี่มี่
Why chicken is very
อ่าอ่าอ่า you have both left and life. อ่า ได้เลยครับพี่ไม่เป็นไรครับช่วยกันแท็บนะช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
แข็งแรง สู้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 
ช่วยกันแท็บทุกคนช่วยกันแท็บครับ
My new shit.
นะคะทุกคน
ดูขาด้วย
Bitch, you bitch with the roof missing.
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ Happy New Year พี่ทุกคนนะครับ
Let's go.
Dollars don't make sense.
ผม Happy New Year ทุกคนนะครับผม
Z, wake up like I gotta get it.
Where are you now? Korea?
And I got an engine for a trunk space.
Yeah.
I get money three ways.
It's cold right now, right?
Fucking bitches three ways.
น่ามากมาก
Sucking dick in foreigns.
Yeah.
Plus she's no oblate, but I make that bitch
Oh, you're Thai very good.
นี่
want
Let's go, let's go, let's go นะ
cheesecake. Yeah.
Let's go.
คะทุกคน
This nigga icy.
ขอบคุณครับพี่เบนขอบคุณครับ
นะคะ
Like I wish I can be me.
พี่เบน Happy New Year นะครับพี่ๆ ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
She too into me. I'm more into money. My
ไปทุกคนช่วยกันแชร์ไป
I'ma eat it.
เย
I'ma eat it. I don't lie on my
้
พี่เดชขอบคุณครับพี่นบีพี่เลยพี่กรณ์
First hi.
ขอบคุณครับ Happy New Year ทุกคนครับพี่แพทย์ขอบคุณครับ
We poppin' like, yeah.
พี่อดดีสวัสดีครับขอบคุณนะครับ thank you ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม
สู้
ขอบคุณนะครับพี่นิดน้อยทุกคน bonus time bonus time
โอเคโอเค let's go, let's go double double let's go, let's go, let's go.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอเคโอเค let's go.
หุยมามีสามสิบสี่แล้วขอบคุณครับมามีขอบคุณ ครับพี่ครับขอบคุณ
Let's go chicken power ค่ะ
ครับ Chicken power. <laughs> Everyone triple time triple time fighting chicken power everyone
Let's go six six
ทุกคนสิบเจ็ด คนครับช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
triple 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 time ค่ะ Let's go
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสู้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 นะคะทุกคน
ขอบคุณนะครับพี่น้อยขอบคุณคร
เยั
บทุกคนอีก้สามคนอีกสามคน Chicken power very cute
power ค่ะ
ได้เลยครับพี่นุนี้ Everyone let's go let's go triple time triple time พี่ปอขอบคุณครับพี่โจเดย์ขอบคุณครับอู้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณคร
เหนื่อยไหมทุกคันมี
บมิ
triple triple triple
วว้า
โอ
ว
้
ขอบคุณครับ Everyone fighting fighting พี่หนูน้อยขอบคุณครับ
สู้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 นะคะสู้สู้
Everyone fighting fighting fighting
สามสามสิบวินาทีสามสิบวินาทีค่ะทุกคนสู้ๆนะคะสู้ๆ
โว้ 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 Oh my god chicken power ไอ้บอลที่เป็นซ้ำที่เป็นซ้ำพี่ขอบคุณครับพี่นี่ขอบคุณครับว้าวขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับทุกคนคูณสามนะสิบสามพี่ไปกัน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  Oh my god พี่ลูกพี่ขอบคุณครับพี่ปณีขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับว้าวพี่พรพี่นัทพงศ์
โอ้ สาม สามโล
ขอบคุณเอสการ์ด้วยนะครับพี่แจม
thank you นะคะ thank you so much thank you morning star morning star ค่ะทุกค
มี่พี่อยากขอบคุณ ครับ สวัสดีพี่ๆทุก คนด้วยนะครับ ว้าว
น
ว้าวว้าวว้าว Chicken power
Thank you ที เอ็น เค
พี่นายขอบคุณครับ พี่นิวโอเวอร์ขอบคุณครับ Thank you everyone who send me gift and tap
กูกูดีดี thank you ขอบคุณ คะ
for me นะครั่ บ
Ooh, I make it hot, hot, body on top,
มีขาไก่ด้วย Can can I see leg chicken chicken leg?
Twist me up, wanna lip lock, lock. Party won't stop, stop, and it's four o'clock, clock. Iced out watch, I can get you one. Yeah, tell your
<laughs> Oh my god. Oh my god.
Cute face, little waist, move to the base. That ass need a seat.
ขอบคุณครับพี่นายขอบคุณครับผม
ค่ะทุกคน
ใช่ครับพี่กุ้งไปบ้านเราสู้ๆบ้านเราสู้ๆเดี๋ยวเราระบบ
สู้ๆนะคะ นะคะ thank you นะคะโอ้เรา เราเรา
Booster we have booster everyone fighting fighting ขาไก่ขาไก่
มา thank you บี บี ซี thank you morning sun thank you นะคะ ที เอ็น เค thank you B thank you ตุงตุง thank you นะคะเอชัน
อู้ขอบคุณครับ
thank you Ribbon thank you พีคัน
โอ้ยเสียดายไม่ติดขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครั
thank you คุยพีพี thank you นะคะ น้อง
บว้าวพี่ขอบคุณ ครั
thank you โอ้ thank you นะคะทุกคน
บ ว้าว
On the pimp gang with my pinky ring.
พี่กระปอ ขอบคุณครับพี่
Lot of gang, lot of bitches, and I
เค วู้
ว้าว
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอู้
ไม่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 
Oh my god
Name.
พี่ขอบคุณครับ
เยอะ
On my
เทพคู่
อ๋อสุดนะคะ
เป็นเพลงไก่ไก่ไก่ไหม
สวัสดีจ้
ไก่ไก่
mix, I'm the middleman.
า สุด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 
ไก่ไก่
Talking like a boss, I just lift a hand.
อ๋อสุดสุด
Three main
Do you know this song?
โอ้ thank you นะคะโอ้
ขอบคุณครับอู้อ้า
ไม่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
Oh my god. ว้าว
นายพี่ค่ะนะคะ
Oh my god.
เอเจ thank you
ขอบคุณครั บไก่ไก่
อ่ะโฮก
ทุกคนบอก
thank you นะคะ
เดี๋ยวขอบคุณครับพี่เลี้ยวขอบคุณครับ
เออมี วินวินวิน
ว้าว
ฮะ
ทุกคนสี่วิสี่วิ
นะคะ อันนี้อันนี้ไม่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 ทุกคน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 นะคะโอ้ตาตา
Oh my god.
thank you
อ้าทุกคนสี่วิสี่วิ
โอ้เราเราค่ะทุกคน ทุกค
Everyone fighting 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 หนึ่งวิหนึ่งวิอ้าว้าว
น
Thank you เอ็ม วี พี number one พี่กุ้งขอบคุณนะครับพี่กุ้งสุดยอดมากขอบคุณมากครับโอ้พี่อามี่ขอบคุณครับเบฟขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณครับพี่น้อยพี่เนเน่พี่นิ้งน้องมอมแมมพี่อิม Thank you everyone who send me gift and tap for me นะครับ
ซัมโลมอนิ ซัมบี บี ซี เอชเมนเด็ก ค่ะ
โอ้ขอบคุณครั
โอ้ ค่ะ
บ Oh my god. Wow, you're so strong นูน่า
Oh my god.
Oh my god.
먹을 thank you 잠깐만 เป็นนึงนะคะเป็น
Excited. Oh my god ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
โอ้ซัมโล thank you นะคะ morning sun thank you บีบี ซี เอชขอบคุณ
Thank you ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแท็กนะครับ
เมนเด็ก thank you จุลัสโค thank you นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ทีเอ็นเค ขอบคุณค่ะพี่ thank you รีบอน thank you นะคะ
โอ้
โอ้ตุ้งตุ้งอีชันขอบคุณค่ะ thank you ฮก thank you
ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Made the Series นะครับ ทางมารินทีวีสี่ทุ่มสามเจ็ดทุกวันอังคารนะครับฝากด้วย
thank you ทุกคนขอบคุณค่ะ
หรือ วี ที วี ด้วยนะครับผม Thank you นูนา
ตรงมาที่ที่มุส
very fun. Wow, you're very strong.
ที่
Chicken power, chicken power.
ทีมพาว <laughs> เออทุกคน thank you นะคะ
Thank you นะ Happy New Year ครับพี่กามินนะครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year everyone
Thank you, thank you, boss. Thank you, สวัสดีปีใหม่ค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะทุกคน
ฝากผลงานทางมารินทีวีด้วยนะครับพี่พี่เมดเดอะซีรีส์นะครับ
Thank you 잠깐만 สามสามล้อ.